สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา เอาบุญตักบาตรด้วยกันครับ ตอนนี้กำลังรอหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อกำลังเดินมาครับ หลวงพ่อนี่อายุเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆ90แล้วครับ90แล้วครับเพื่อน เดินแข็งแรงแข็งแรงนะอายุ90นี่นะครับ ออกเดินนำหน้าพระลูกวัดมาทุกวันทุกวันครับ ครับ ครับ ถือโอกาสเอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับมารับชมบรรยากาศการทำบุญ ในภาคอีสานของเรานะครับ ครับ ก็เอาบุญเป็นที่พึ่งครับช่วงนี้ครับเพื่อนๆดูแลตัวเองตามที่แพทย์สั่งนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ระลึก เอาบุญมาเป็นที่พึ่งทางใจนะครับ นะครับ เราระลึกถึงทีไรเราก็จะมีความสุขครับเพื่อนๆ ครับ ผู้คนเข้ามาใส่บาตรเยอะครับ วันนี้พระมา3 รูปครับครับ